ชื่ออะไรอายุเป็นคนจังหวัด 15 เนี่ยเริ่มทำงานนะครับตามพ่อไปที่กรุงเทพนะครับเป็นกรรมกรแบกหามทั่วไปเนี่ยครับชีวิตธรรมดาไม่รู้อะไรเลยนะครับไม่รู้ไม่พูดภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเราเรียนจบแค่ป.6 นะ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง m ออสซี่ ด้วยนะครับก็นะครับตั้งแต่ผมทำคลิปมาประมาณหลายเดือนแล้วนะครับก็ยังไม่มีคลิปที่แบบว่าเป็นทางการหรือว่าแนะนำตัวอย่างเป็นทางการนะครับนั่นแหละวันนี้ผมก็เลยมาทำคลิปนี้ให้ทุกคนนะครับได้รู้จักตัวตนของผมมากขึ้นนะครับวันนี้ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่ม คำถามแรกกันเลยนะครับชื่ออะไรแล้วก็ผมชื่อเอ็มนะครับเอาชื่อเล่นแล้วกันเนาะอายุ 32 ปีนะครับเกือบ 33 แล้วเป็นคนจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเกิดที่บุรีรัมย์นะครับ โตที่กรุงเทพแล้วก็ เรียนจบนะครับที่จังหวัดชลบุรีก็มีพี่น้องทั้งหมด3คนเนาะเป็นผู้ชายหมดเลยนะครับผมก็เป็นคนโตเนาะแล้วก็เป็นผู้ชายที่แตกต่างจาก น้องๆคนอื่นนะครับเล่าประวัติสักนิดนึงเนาะประวัติของผมนะครับก็เป็นแต่เด็กต่างจังหวัดทั่วไปนั่นแหละครับเด็กต่างจังหวัดทั่วไปนะครับตอนอายุเด็กๆนะครับพ่อแม่ก็ทำงานก่อสร้างเนาะทำงานก่อสร้างเลยนะครับผมนั่นแหละทำงานก่อสร้างเนาะก็ไปอยู่กรุงเทพนะครับไปอยู่กรุงเทพไปอยู่แถวคลองเตยนั่นแหละคลองเตยอยู่แถวบางรักนะครับแถวนั้นเนาะก็หลายปีนะครับแล้วก็หลังจากนั้นก็พ่อแม่ก็กลับไปทำนานะครับที่จังหวัดบุรีรัมย์เนาะ ทำนาผมก็เรียนนะครับก็ไปป.5 แล้วผมก็ได้ย้ายไปเรียนที่จังหวัดนครราชสีมานะครับตอนนั้นก็ย้ายไปเรียนแล้วก็ไปทำงานพ่อแม่ต้องไปทำงานที่โคราชเนาะไปปลูกมันสำปะหลังอะไรอย่างเงี้ยครับผมก็เลยย้ายนะครับครอบครัวก็ย้ายหมดเลยนะครับย้ายไปที่จังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็เรียนจบที่นู่นด้วยนะครับตอนป.6 เนาะก็มีช่วงหนึ่งนะครับที่ผมบอกว่าผมย้ายไปอยู่ที่นครราชสีมานะครับก็ผมตอนนั้นผมก็ย้ายไปอยู่ที่อำเภอหนองบุญมากนะครับไม่ไกลกับอำเภอโชคชัยเท่าไหร่นะครับนั่นแหละย้ายไปนะครับเพราะว่าเป็นช่วง 40 ปี 40 ปี 41 เนี่ย มันเป็นช่วงที่แบบว่าต้มยำกุ้งเนาะเป็นต้มยำกุ้งใช่ไหมทุกคนก็ตกงานกันนะครับนั่นแหละพ่อก็ตกงานเพราะว่าทำงานก่อสร้างไปทำงานหลายเดือนแล้วก็ไม่มีตังค์นะครับไม่มีเงินเนาะเราก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่แบบว่าที่ลำบากของชีวิตเลยนะครับช่วงนั้นเป็นช่วงที่ลำบากเลยของชีวิต ก็ย้ายไปอยู่นะครับย้ายไปเรียนนะครับก็ยกครอบครัวกันทั้งหมดเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง 3 คนเนี่ยก็ไปกันหมดเลยนะครับ พี่น้อง3คนก็ไปกันหมดพ่อแม่ก็ไปนะครับก็ไปอยู่นะครับไปอาศัยเขาอยู่เหมือนว่า เราไปช่วยเขาดูแล สวนช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยผมก็จะไปช่วยทำงานนะครับทำไร่อะไรอย่างเงี้ยได้ไม่เยอะหรอกได้ตังค์ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่ ก็โอเคครับก็ใช้ชีวิตที่โคราชนะครับประมาณ 1 ปีนิดๆนะครับก็เรียนจบป.6 นั่นแหละก็มีครูนั่นแหละครับบอกว่า ครูอยากจะส่ง ผมนะครับแล้วก็น้องนั่นแหละไปเรียนด้วยกันนะครับเรียนต่อม.1 นะครับแต่ช่วงนั้นเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านของชีวิตเนาะก็อยู่กับพ่อแม่อยู่นะครับพ่อแม่ก็ลำบากแล้วก็ไม่อยากทิ้งแกเนาะผมก็ เลยอยู่กับพ่อแม่ตลอดนะครับแล้วก็กลับมาบ้านนะครับนิดนึงเรา ตอนอายุ 14-15 เนี่ยเริ่มทำงานนะครับก็ตามพ่อไปที่กรุงเทพนะครับแล้วก็เริ่มทำงานก่อสร้างนะครับทำงานก่อสร้างเลยเป็นกรรมกรแบกหามทั่วไปเนี่ยครับชีวิตธรรมดานะครับชีวิตธรรมดาไม่รู้อะไรเลยนะครับไม่รู้ไม่พูดภาษาอังกฤษนะเพราะว่าเราเรียนจบแค่ป.6 นะครับก็ไม่ได้เรียนต่อนะหลังจากนั้นก็ไม่ได้เรียนต่อเลย ก็ตามที่ผมได้พูดไปนะครับในวันก่อนเนาะว่าผมก็เคยอยู่คลองเตยนะครับคลองเตยที่กรุงเทพเดี๋ยวผมจะเล่านะตอนเด็ก ผมก็เคยอยู่นะครับก็พ่อกับแม่นั่นแหละไปทำงานนะครับน่าจะทำงานก่อสร้างเนาะตอนนั้นผมเด็กประมาณ 7-8 ขวบครับผมก็จำอะไรไม่ค่อยได้เนาะก็ไปนะครับก็ไปอยู่นะครับคลองเตยมันก็เป็นแบบว่าเป็นบ้านเล็กๆเนาะในซอยแคบๆอะไรอย่างเงี้ยครับเป็นบ้านเช่าเนาะไม่แพงเท่าไหร่ผมคิดว่านะใช้ชีวิตเนาะตอนเด็กๆแหละแล้วพ่อก็แบบว่าไปซื้อ พวก ของกินของใช้คลองเตยของถูกมากของเตยแบบถูกถูกสุดๆเลยนะครับแบบว่าพ่อก็ซื้อพวกหอยแมลงภู่อ่ะหอยแมลงภู่เนาะแล้วมันกิโลไม่กี่บาทนะครับน่าจะกิโลละ10 บาทมั้ง ซื้อมาเป็น10 โลเลยนะครับแล้วพ่อก็ไปทำงานนะครับแม่ก็อยู่กับผมนั่นแหละก็อยู่ด้วยกัน3คนนะครับตอนนั้นแม่ยังไม่มีน้องคนเล็กเนาะคนที่3นะครับผมก็อยู่กับน้องอีกคนหนึ่งอยู่ใช้ชีวิตทั่วไปครับก็เล่น ในซอยที่ตามถ้าเห็นในถ้าใครได้ดูในทีวีเนาะว่าคลองเตยเป็นยังไงนะก็เป็นอย่างนั้นนั่นแหละครับเป็นตามที่เห็นในทีวีเลยนะครับเป็นความรู้สึกแต่ตอนเด็กเราก็ไม่รู้เนาะเราไม่ได้คิดอะไรมากมายนะครับ ก็จะมีวันหนึ่งนะครับที่แบบว่าตอนนั้นก็มีทีวีเนาะตอนนั้นเด็กเนาะก็พ่อก็ไปซื้อทีวีมานะครับซื้อทีวีมาทีวีก็เป็นขาวดำอ่ะยังไม่ใช่จอสี เพราะว่าจอสีช่วงนั้นมันช่วงที่ทีวีแพงนะครับช่วงเป็นจอแก้วเนาะทีวีซื้อมาเท่าไหร่อ่ะ 1,400 มั้ง 1,400 1,500 ช่วงนั้นไม่ค่อยแพงเท่าไหร่ เป็นจอขาวดำนะครับก็ซื้อมาพ่อซื้อทีวีมาเนาะแล้วก็ทีวีเสียประมาณ 4-3 เครื่องอ่ะวันเดียวกันเลยนะ แล้วก็คือคลองเตยมันร้อนเนาะบ้านหลังคาเป็นสังกะสีไงสังกะสีแล้วแดดอ่ะมันก็ส่องมาแล้วมันก็ร้อนแล้วทีวีก็พังหมดเลยนะพังตั้ง3ครั้งเลยนะครับ3ครั้งก็มีเครื่องที่3นั่นแหละพัง2เครื่องใช่เครื่องที่3ไม่พังนะครับก็นั่นแหละประสบการณ์ที่คลองเตย ก็เดินนะครับตอนช่วงเย็นๆก็ไปเดินตลาดกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยครับไปแต่บางทีผมก็หลงนะเดิน <laughs> ตามจับมือกันอย่างเงี้ยแล้วเดินแบบเดินซื้อของไปเนาะเดินซื้อของไป แล้วไปที่ตลาดคลองเตยนั่นแหละแล้วบางทีก็ไปจับแขนคนอื่น จับแขนคนอื่นแล้วมองอีกทีเอ้าไม่ใช่พ่อกับแม่เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยความรู้สึกอุ้ยแบบใจหายมากเลยนะเหมือนว่าจะหลงทางนะครับตอนช่วงเด็กๆก็เคยเนาะ ก็ ผมคิดว่าผมอยู่ประมาณ ไม่นานนะครับน่าจะไม่กี่เดือนนะที่คลองเตยช่วงนั้นช่วงที่ พ่อทำงานก่อสร้างอยู่เนาะก่อสร้างมันจะอยู่ใกล้ๆแถวนั้นแหละใกล้ๆแถวนั้นใกล้คลองเตยเนาะ แล้วก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับก็จะมีช่วงหนึ่งที่ผมทำงานแล้วมันจะมีเป็นปัญหานะครับช่วงนี้ตอน อายุประมาณสัก15นะครับ15นี่คือประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งเนาะประสบการณ์ใช้ชีวิตแล้วเขาไม่จ่ายค่าแรงนะครับทำงานก่อสร้างเขาไม่จ่ายค่าแรงเนาะก็มีการหรือว่าไปที่กรมแรงงาน เนาะช่วงนั้นก็อยู่แถวแถวน่าจะอยู่แถวสมุทรสาครครับช่วงนั้น ก็ ย้ายกันเลยนะครับทำงานก่อสร้างนั้นก็มีแบบคนในหมู่บ้านนั่นแหละไปทำงานด้วยกันนะครับ ก็ไปทั้งหมด 6-7 คนนะครับแล้วช่วงนั้นน่ะเจ้านายเขาไม่จ่ายค่าจ้างนะเขาจ่ายเป็นวีคละ15วันนะครับถ้าทำงานก่อสร้างเนาะ เขาจ่าย15วันนะครับแต่เขาไม่จ่ายเลยก็บอกว่า ฉันไม่มีตังค์จ่ายไม่มีตังค์จ่ายได้ยังไงทำงานตั้งเยอะตั้งแยะนะครับตั้งงานตั้งเป็นเดือนเดือนนะครับเงินเดือนออกก็ไม่ออกนะครับอะไรอย่างเงี้ยก็เลยมีการแบบว่าไปแจ้งที่กรมแรงงานนะครับก็ไป สมุทรสาครนะไปตรงท่าเรือที่สมุทรสาครกรมแรงงานก็อยู่แถวๆนั้นแหละตรงน่าจะอำเภอเมืองสมุทรสาครนี่แหละครับผมไปเนาะก็ไปกับพ่อแม่เลยไปกับแม่ไปกันเยอะนะครับไปแบบเยอะมากเลยนะไปที่กรมแรงงานเนาะก็ไปหลายครั้งเหมือนกันกว่าจะได้ตังค์นะครับนานมากๆเลยก็ไป 4-5 ครั้งนะครับครั้งที่4แต่เขาจ่ายนะครับแต่เขาจ่ายแค่ครึ่งเดียวเองใช้ชีวิต แบบหลายรสชาตินะครับชีวิต ทำงานก่อสร้างเนาะบางทีเขาก็โกงกันอะไรอย่างเงี้ยก็จ่ายอย่างผมได้วันละ100กว่าบาทอย่างเงี้ยก็ได้มาครึ่งหนึ่งนะครับเขาบอกว่าเขาจ่ายแต่เขาจ่ายแค่ครึ่งเดียวนะครับ บอกว่าเหตุผลผมก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะตอนเด็กผมก็ไม่รู้เนาะก็ช่วง15นี่แหละครับก็อยู่แถวๆหลังจากนั้นก็ย้ายแถวๆมาอยู่รังสิตนะครับย้ายไปทำงานแถวรังสิตทำงานก่อสร้างอีกนั่นแหละก่อสร้างหมดเลยก่อสร้างอีกหมดเลยนะครับแล้วก็ว่างๆก็มีแบบไปเดินห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากผมก็จะชอบผมชอบแบบไปเดินเดินดูอะไรอย่างเงี้ยแต่มีตังค์ซื้อไหมไม่มีนะ ในช่วงเด็กๆเนาะเราก็ไม่มีแต่อยากเดินดูอะไรอย่างเงี้ยครับเดินไปบิ๊กซีเดินไปแบบซื้อของอะไรอย่างเงี้ยเดินไปดูของต่างๆนะครับฟิวเจอร์พาร์ครังสิตก็มีทำงานช่วงนี้เป็นช่วงที่ทำงานหมดเลยนะครับช่วง ตั้งแต่13 14 15 16 17 18นะครับ18นั่นแหละก็ประสบการณ์ต่างๆนะครับก็มีประสบการณ์เพราะว่าเราทำงานนานแล้วไงครับทำงานหลายปีเนาะใช่ทำงานหลายปีก็เลยมีประสบการณ์จากที่ผมเป็นกรรมกรใช่ไหมช่วงเด็กๆประมาณสัก13 14 15เนี่ยผมยังเป็นกรรมกรอยู่นะครับหลังจากนั้นก็ช่วง16 17 18อย่างเงี้ยเราก็เป็นช่างแล้วนะครับทำงานเป็นช่างก่ออิฐช่างฉาบปูนนะครับช่างปูกระเบื้องแล้วก็ทาสีนิดหน่อยเพราะว่ามันไม่ใช่งานที่เราถนัดเนาะพอดีพ่อผมเป็นช่าง ช่างก่ออิฐช่างฉาบปูน แล้วก็ช่างปูกระเบื้องนะครับ ส่วนมากเราก็จะทำงานเป็นแนวนั้นมากกว่า ก็ส่วนมากก็ปูกระเบื้องพื้นอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากถ้าทำงานแถวนวนครอะไรอย่างเงี้ยแถวนวนครแถวที่มีโรงงานเยอะๆแถวๆนั้นนะครับเขาจะแบบ สร้างหอพักใช่ สร้างหอพัก เช่น ตึกหนึ่งก็จะมี 50 ห้องอะไรอย่างเงี้ย50 ห้อง 40 ห้องเนาะก็ รับเหมานะครับ ก็มีรับเหมาฉาบปูนนะครับ ห้องนี้ก็ตีไปเท่าไหร่ห้องละ1,000ห้องละพันอะไรอย่างเงี้ยก็ฉาบไปทั้งหมดเลยนะฉาบข้างในปูกระเบื้องนี่ปูกระเบื้องก็แยกต่างหากเนาะเพราะว่าเป็นงานเหมาก็ใช้ชีวิตตื่นเช้ามาก็ทำงานเลยนะครับ ก็นอนในตึกนั่นแหละ ถ้าใครที่มีประสบการณ์ทำงานก่อสร้างอาจจะรู้ดีว่าชีวิตมันเป็นยังไงนะครับ ชีวิตทั่วไปของผมเนาะก็ไปหลายที่นะครับ ไปหลายที่เลย ไปหลายที่แต่ส่วนมากจะอยู่แถวนั้นแหละแถว รังสิตแถวดอนเมืองนั่นแหละครับ นั่นแหละก็เลยนะครับ ผมก็เลยมีแบบสำเนียงภาษากลางมาด้วยนะครับ ก็เลยแบบว่าพูดเป็นแนวอย่างนี้มากกว่าเนาะก็ถามว่าผมพูดภาษาอื่นได้ไหมผมก็พูดภาษาได้อยู่นะครับเป็นภาษาเขมรนั้นก็พูดได้มันเป็นภาษาที่เราเกิดมาแล้วก็ภาษาพื้นบ้านใช่ไหมภาษาในหมู่บ้านที่เขาคุยกันคุยได้อยู่แล้วคุยกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ยแต่ ก็คือที่นี่ไม่ค่อยมีใครพูดไงครับที่ออสเตรเลียเนาะก็ผมก็ไม่ค่อยได้พูดเท่าไหร่นะครับนานๆจะพูดสักทีก็มีพูดบ้างครับตอนนี้ก็พูดภาษาไทยกับแม่อยู่ภาษาไทยภาษาเขมรผสมกันนะครับผสมกันแต่แกก็เข้าใจอยู่นะครับ นั่นแหละเอาแค่นี้ก่อนนะประวัติของผมที่ใช้ชีวิตนะครับไปชีวิตทำงานก่อสร้างต่างๆนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ได้ไปอยู่คลองเตยนะครับอยู่บางรักอยู่หลายๆที่ในกรุงเทพนะครับเพราะว่ามันเป็นชีวิตก่อสร้างต่างๆเนาะของ คนคนหนึ่งนะครับหรือว่าครอบครัวของผมเองเดี๋ยวเรื่องราวอื่นๆนะครับก็จะตามมาทีหลังเนาะว่าเจอแฟนยังไงอะไรอย่างเงี้ยครับหรือว่าไปเจอ แฟนไปเจอกับพ่อแม่หรือยังอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะมีแบบว่ามาอยู่ออสเตรเลียได้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมขอเล่าคลิปหน้าแล้วกันนะครับคลิปต่อไปเนาะช่วงนี้ก็เอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องของผมด้วยนะครับช่อง m ออสซี่ ด้วยเจอกันข้างหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ